ถ้าดูดีแล้วบิดามารดาสร้าง มนุษย์ ไม่ใช่เพียงแต่ด้วยการเกิด ร่างกายออกมา แต่ว่าสร้างจิตใจมนุษย์ให้ดีหรือชั่วหรือดีหรือเลว ถ้าสร้างจิตใจดีมันก็เต็มไปด้วยคนดีในโลกนี้ก็เต็มไปด้วยคนดี ในโลกนี้ก็มีความสงบสุข ถ้ามารดาบิดาบกพร่องในหน้าที่นี้ ทำผิดก็กลายเป็นสร้าง บุตรหลานที่เลวขึ้นมาในโลกนี้ก็เต็มไปด้วยคนเลวมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ในพุทธศาสนานี้ มีคำตรัสของพระพุทธเจ้าว่า บิดามารดาเนี่ย เป็นพระพรหมของลูก ในบาลีก็ใช้คำว่ามารดาบิดาภาษาไทยใช้คำว่าบิดามารดากลับกันอยู่ มารดาบิดาเป็น เทวดาของลูก มารดาบิดา เป็นพระอรหันต์ของลูก มารดาบิดาเป็นพระอรหันต์ของลูก ถ้า นักเรียนคนไหนอธิบายได้ เข้าใจว่าคนแก่ๆเหล่านี้จะยกมือไหว้ จะให้รางวัลสักพันสักหมื่นหนึ่งก็ได้ ถ้าเด็กคนไหนจะอธิบายเห็นได้ว่า มารดาบิดาเป็นพระอรหันต์ของลูก ก็ดูจะรู้สึกแต่ว่าแม่ให้เงินใช้เท่านั้นเอง มันยังไม่ลึกถึงว่าเป็น พระอรหันต์ของลูก จะต้องมองกันให้ลึก ถึงว่า ไอ้ลูกเนี่ยมันจะลงนรกหรือมันจะขึ้นสวรรค์ ก็แล้วแต่การ สร้างสรรค์ของ มารดาบิดานั่นเอง มันมีการสนับสนุนมาถูกหรือผิด ตั้งแต่อ้อนแต่ออก ถ้าสนับสนุนมาผิดมันก็เป็นเด็ก ที่ผิดเนี่ยที่ชั่วที่เลว ถ้าสนับสนุนเลี้ยงดูมาถูกมันก็เป็นเด็กที่ดี ที่จะ เอาตัวรอดได้ นั้นบิดามารดาเองก็ควรจะสำนึกถึงข้อนี้ ลูกก็ควรจะสำนึกถึงข้อนี้ ให้มัน พบกันเพื่อให้มันถูกฝาถูกตัวกัน แล้วมนุษย์เราก็จะมีแต่ คนที่ดี คนที่พึงปรารถนา เกิดขึ้นมาในโลก เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครมองในแง่ของจิตใจ มองแต่ในแง่ทาง วัตถุกันเสียหมดถ้ารวยแล้วก็ว่าดี ถ้ารวยถ้าสวยแล้วก็ว่าดี ไม่มองกันถึงข้อที่ว่ามันดีในส่วนจิตใจหรือไม่ มันเป็นอันตรายหรือไม่มันไว้ใจได้หรือไม่ มันปกครองบังคับบัญชาตัวเองได้หรือไม่นี่ จะเป็นได้อย่างนั้นก็เพราะใครก็เพราะบิดามารดา กระทั่งถึงครูบาอาจารย์ที่ทำหน้าที่ ทำนองเดียวกัน คือทำให้เกิด ความรู้ความเข้าใจในความถูกต้อง ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่เขาเรียกว่ามันสร้าง จิตสร้างวิญญาณ ให้แก่ มนุษย์เรา ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ถ้าสร้างเด็กๆสำเร็จเป็นเด็กที่ดีเป็นคนที่ดีขึ้นมา ก็เท่ากับว่าสร้างโลกนี้ให้ดี ถ้าครูบาอาจารย์บกพร่องเหลวไหลในหน้าที่ไม่ประสบความสำเร็จในการสร้างเด็กให้ดีมันก็เป็นเด็กที่ไม่ดี โลกนี้ก็เต็มไปด้วยคนไม่ดี เรามองเห็นกันถึงขนาดนี้ว่าครูบาอาจารย์นั้น เป็นพระเจ้า ผู้สร้างโลก แต่ครูบาอาจารย์เขา ไม่ยอมรับ เป็นคนไม่เคารพตัวเอง กลัวว่าหน้าที่นี้มันยากเกินไปทำไม่ได้กลัวล้มละลายไม่กล้ารับ หรือว่ามันจะมองเห็นว่าไม่อาจจะสร้าง ให้เด็กๆดี หรือช่วยกันสร้างโลกให้ดี ครูบาอาจารย์ก็ทำหน้าที่ลูกจ้างสอนหนังสือไปวันหนึ่งวันหนึ่ง เลี้ยงชีวิต ไม่ได้หมายมั่นที่จะสร้างจิต สร้างวิญญาณของเด็กๆให้ดี บิดามารดาก็เหมือนกับ ผู้สร้างในตอนต้น ครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนก็สร้างต่อ ในลักษณะเดียวกัน ครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนก็เป็นบิดามารดาชนิดหนึ่งเหมือนกัน คือเป็นบิดามารดาทางวิญญาณ มากขึ้นทุกทีถ้าว่าทำถูกต้อง แต่เดี๋ยวนี้โรงเรียนเขาไม่ได้ให้สอนเรื่องจิตเรื่องวิญญาณสอนแต่หนังสือ สอนแต่อาชีพสอนแต่หนังสือสอนแต่อาชีพ ไม่รับรองเรื่องจิตเรื่องวิญญาณ นี่เด็กๆของเราก็รู้แต่หนังสือรู้แต่อาชีพ ไม่รู้ว่าแม่นี่คืออะไร เรียนจบประถมแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่คืออะไรเรียนจบมัธยมแล้วก็ไม่รู้ว่าแม่นี่คืออะไร เรียนจบมหาวิทยาลัยปริญญายาวเป็นหางแล้วมันก็ยังไม่รู้ว่าแม่นั่นคืออะไร ลองไปถามพวกที่จบมหาวิทยาลัยมาแล้วว่าแม่คืออะไรมันก็อึกอักอึกอักเหมือนกัน ตอบได้ไม่กี่คำตอบได้ไม่น่าฟัง เพราะนั้น มันเป็นการมองข้ามมากเกินไป ที่ไม่รู้ว่าแม่คืออะไรโดยถูกต้องและโดยครบถ้วน บริบูรณ์ เพราะว่าการศึกษามันเหมือนกับหมาหางด้วน พูดหยาบคายไปหน่อย ต้องขออภัยด้วยว่ามันพูดหยาบคายไปหน่อยว่าการศึกษามันไม่สมบูรณ์ เหมือนกับหมาหางด้วน เด็กเรียนมาแล้วจบการศึกษาแล้วไม่รู้ว่าแม่นี่คืออะไรไม่รู้ว่าพ่อนี่คืออะไร มันก็ไม่มีความรักพ่อแม่ มันก็เลยทำให้ พ่อแม่น้ำตาตกบ่อยๆเพราะลูกที่ทำให้พ่อแม่น้ำตาตก คิดดูเถอะว่ามันกี่มากน้อย นักเรียนทั้งหลายเหล่านี้ใครเธอเคยทำให้พ่อแม่น้ำตาตกบ้าง รีบสำนึกเสียเดี๋ยวนี้ว่าเรามันไม่ไหวแล้ว เรามันรับการศึกษาหมาหางด้วนมา ไม่เป็นคนที่สมบูรณ์ ไม่มีความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นลูกมนุษย์ ต้องอย่าทำให้พ่อแม่ต้องน้ำตาตก